ไปนั่งบนดาดฟ้ากับโมแล้ว ตบยุงได้ห้าสิบตัว ตบแล้วก็เอาจับ
เอามาเดินแบบ
ใช่เป็น meeting ยุงฆาตกรต่อเนื่องฆาตกรต่อเนื่องค่าห้าสิบศพ โอ้ my god
วราเซวราตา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 ปีโป้ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายมาตะโกนเอาร้องให้ดังออกมา
แอปไม่แจ้งเตือนอีกแล้วใช่ไหมฮะใช่แน่ๆต้องใช่แน่ๆ
แต่ทางเป็น ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลอ๋อไลฟ์
สวัสดีค่ะ
ปากซีด
สามชั่วโมงบ้าอะไรจะเที่ยงคืนแล้ว
ขอไลฟ์สามชั่วโมง
ไม่นอนแล้ว
วันนี้น้ำหนึ่งจะมาไลฟ์แล้วนะคะ ช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นาน หัวใจคงจะโดน ข้าวกลางวัน นอนไม่เจียนตายทั้ง
เป็
เป็น
ว่าแล้วต้องมา เฮ้ย ไม่รู้ใจอ่ะ
เออไม่มาวันนี้มันก็ต้องมาพรุ่งนี้แหละ
เหลือแค่สองวัน สุดท้าย
ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่
ไลฟ์อยู่นะจ๊ะ
เกมอะไร
เกมอะไรอะวาดรูปเหรอ
ชวนในกลุ่มเลยเดี๋ยวไปต่อ
เอาเพลงอะไรต่อนี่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 
ถ้าหาก อาจจะอาจจะเป็นเพราะสายตาเฮ้ยเอาเพลงพี่แจ็คเลยดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยหนึ่ง เอาเดียวดิ
เอาเพลงไหนก่อนเอาเพลงไหนก่อน
เอานี้ก่อน มันมาเนี่ย
อ๋ออุ้ย
ก็ให้มันรันไปเลย ให้มันรันไปดิ
อ่าโอเคโอเคโอเค
ไปเลือกเลือกอะไร เอ๊ะ
โซฟามันหนักว่ะ
ก๋วยจั๊บมีหมูยอปะ
อุ้ยตายแล
เฮ้ยม้ี
ว
ตายแล้วคายเลย
แม่
หรอ
แม่กินหมู
แม่เออ
แม่ไปล้างบาปเลย
แบบดูดีๆหมูยอ
หมูยอปะ อ้า
แม่ไปล้างลวกคออ้วก
น้ำหนึ่งเป็นแม่ของปูเป้แล้วก็โมบาย
ใช่เพราะว่าแบบคือดูคลิปเต้นดูคลิปเต้นแล้วเขา
คือเมื่อวาน ดูคอนเสิร์ต
ดูคอนเสิร์ต
ใช่
แล้วแดนเซอร์มันเขาเซ็กซี่มากอะแล้วแบบเหมือนเขาแบบ
เขาโชว์ขาโชว์ขา
เขาแบบฉีกขา
เขาฉีกขาบนฉีกขาฟ้า
ฉีกขาบนอย่างเงี้ย
ฉีกขาบนแล้ว
ดิฉันก็ตกใจโอ๊ย
ทุกคนขอรับโทรศัพท์แก๊ปแป๊บหนึ่ง
ก็ตกใจเราขึ้นมาว่า โอ๊ย
เรา
อ่ะ
อะไรกันเนี่ย
ก็เลยเราก็เลยบอกว่าเออแม่
แล้วรับ
อีกไม่นานฉันจะกลับมาอยู่เคียงข้างเธอทุกนาที
เพลงที่เขา cover ใช่ปะ อืม พระเจ้าพระเจ้าร้องเพลงให้เราฟัง
พระเจ้า
เสียงสวรรค์
เสียงสวรรค์ขยันยิ่ง
เมื่อกี้แก๊ปโทรมา มันเลยไม่มีเสียง
พรุ่งนี้จะรอดูไลฟ์จุ๊บนะคะ
ทุกคนหยุดพูดว่าหน้าเหลืองได้แล้ว เป้โมไม่ไลฟ์เหรอ ถ้าโมไลฟ์ก็คงเห็นนะคะ ถามว่าไหลเนี่ย ขาวพอไหมทุกคน
โอ้ใจเอ๋ย น้ำหนึ่งสวย ทราบค่ะ
นี่ชื่อฟิลเตอร์ว่าสดชื่น
เฟรชเลย
สดชื่นยังไงวะ
หัวใจของเธอ
อารมณ์ฟิลเตอร์ TikTok อ่ะเธอจริงเว้ยจริง
ทุกคนอันนี้ยุงในหอเยอะมากอะ ยุงในหอคือเยอะมาก
คือปกติมันไม่เยอะขนาดนี้เว้ยทุกคนคือเวลาเรานั่งหน้าโซฟามันมัน
ใช่อ่ะ
ก็ยุง
ก็พอมีตัวสองตัวแต่ตอนนี้มีห้าสิบตัวอยู่
นี่
คือช่วง
ตรงนี้
คุณแม่ยุงกัดคุณแม่คุณพ่อคุณพี่คุณน้อง
เนี้ยเธอต้องเข้าใจหน่อยเพราะว่าโควิดไงยุงมันก็ต้อง work from home กันอะมันก็
นี่ยุงมีตรงนี้ด้วยกัดตรงนี้
อยู่เยอะอะมันก็เลย
บ้านเราเป็นบ้านยุงเหรอ
ด้วย
ปกติมันจะออกไปทำงาน
แล้วก็กัดกลางหน้าผากด้วย
บ้านเราเป็นบ้านยุงเหรอ
ปกติมันจะไปออกไปทำงานเนี่ยเธอ
แล้วก็กัดตรงนี้ด้วย
น้องจะเป็นกับพี่
แล้วเมื่อวานตอนนอนยุงก็ชอบมาทักทายข้างหู
จริง
ไม่ยอม landing
ทำไมยุงเข้าได้
ทุกคนทำไมยุงชอบบินอยู่ตรงหูอะทำไมอะ
ไม่ยอม landing คือแบบจะกัดตรงไหนก็กัดเท้าเธอวีให้กัดไม่กัด
เออกัดไปเลย
อุ้ย
กัดไปเลย
มันบินวนอยู่นั่นแหละ
อุ้ยแต่
กัดเท้าคือที่สุด
ถ้ายุงกัดเท้าคือทรมานมาก
อ๋อเออ
แบบ
เพราะว่า
มันปวดปวดนะ
มันเกาไม่ถูกที่
น้อง จริงมันแบบคันแบบ
เกา
เกาไม่ถึง
คัน
ใช่เกาไม่ถูกคือแม่อุตส่าห์แบบเอาผ้าห่มคลุมโปงแล้วยุงมันยังบินเข้ามาในผ้าห่มแล้วแบบบินวนหัว
อุตส่าห์
มันแบบ
อุตส่าห์มากล่อมมาขับร้อง
มันเป็นอะไรวะ
ตอนนี้อยากได้ไม้แปะยุงมากเลยอะ
ในส่วน
ที่ไหนมีขายบ้าง ของหัวใจ
ยุงลายทำไมไม่แชทเอา เออ
ยุงลาย เที่ยงคืนก็กินวิเศษ
แล้วเวลาตบก็เข้าตรงหูตัวเองใช่ฮู้
เอ้ย
ไม่มีหัว
มันเบลอ
คือเราเป็นแฟนคลับทั้งวงทุกวงทุกคนเลย
เลี้ยงลูกยุงไหมครับพี่เป้ตอนเด็กเคยแบบว่า เขาเรียกอะไรเอาแก้วครอบยุงไว้แล้วก็แบบอยากจะดูวิวัฒนาการ
ทานข้าวเยอะๆนะคะ
สรุปตื่นมายุงตาย
เฮ้ยบอกเลยว่าเราเต้น
เคยตบยุงและเรียงคำว่ายุงกับยาบ้า
เราเต้นทุกเพลงอ่ะ
เราเต้นทุกเพลง
ทุกคนเคยเหมือนกันเฮ้ยทุกคนจะเล่าให้ฟังคือมีวันหนึ่งอะไปนั่งบนดาดฟ้ากับโมแล้ว ตบยุงได้ห้าสิบตัว
ใช่เยอะมาก
คือเธอนับกันเหรอ
ไม่คือ
ไม่เอาจับมาเรียงกันอะ
ตบแล้วก็เอาจับมา
โอ๊ย
เอามาเดินแบบกันอะ
ใช่เป็น meeting ยุงทุกคนไม่ได้โม้จริงๆเดี๋ยวจะคือถ่ายรูปไว้เดี๋ยวจะลงรูปให้ดูเลย
I just want you
เป็น meeting ยุง
หยุด I don't like you
ฆาตกรต่อเนื่องฆาตกรต่อเนื่องฆ่าห้าสิบศพ
Oh my god บอกไปดิว่ามีความสามารถพิเศษอะไรอะ
ไม่แปลกแล้วที่ไม่ติดจังเก้นเอ้า
เอ้า
ระวังไข้เลือดออกนะคะ
ไม่มันทำบาปกับเราก่อน
ใช่
มันกัดเราเยอะมาก
ทุกคนเคยตบยุงได้ทีเดียวสองตัว แบบตบ
ฉันเคย
double kill อะเพื่อน
แบบใช่
แล้วรู้สึกว่าแบบ
รู้สึกเท่มากเก่ง
เก่งมากอะ น้ำหนึ่งเก่งมาก
ฉันเก่งมาก
โบ๊ะ เปิดมาเจอตบยุง
สองตัวห้าสิบคิวเทพจัด
เคยคว้ายุงด้วยมือเดียวเปล่าเคย
มา เฮ้ย
เคยเวลายุง
เวลาคว้ายุงได้ก็รู้สึกว่าเก่งมาก
เวลายุงมันอิ่มอะเวลามันดูดเลือดแล้วมันอิ่มมันจะบินได้ช้า
เออ เออ ใช่คว้า แต่ว่ามันจะมีบางทีที่แบบคว้ายุงได้แล้ว
หลุดเหรอ
แล้วก็ แบบแบมือดูว่าตายหรือยังเอาบิน
<laughs>
อุ้ย
คือคือก็รู้สึกว่าคว้ามาแล้วแบบก็กำแน่นอะยุงไม่ตายทุกคน
ยุงมันแข็งแกร่งแต่ว่าเป็นยุงแบบ
มันแข็งแกร่งใช่
เป็นยุงที่
มันเป็นยุงเลเวลสูง
<laughs> เป็น last boss ยุง
เออเป้ไม่หิวเหรอหิวดิ
คือแก๊ปอยู่ไหนอะยังไม่มาหรอ
แกอยู่ข้างล่างมั้งหรือที่โทรมาเมื่อกี้คือไม่ไม่ส่งแล้ว
ก็คืออยู่ข้างล่าง คือตอนนี้ก็คืออยู่ข้างล่างอยู่
เฮ้ยก็พิมพ์บอกเขาไปแล้วว่าให้ทำแบบนั้น
<laughs> ยังไม่
ผมไม่ส่งแล้วผมจะเอากลัไม่กินแล้วผมอยากกิน
แบบนี้
อืม
ไข่เจียวพอดีเลย
สรุปแก๊ปแบบว่าด่าด่าด่าฉันอยู่ตอนนี้
ใช่
ยุงมีกี่ขาหก เออ
อืม
ใช่ใช่ ทุกคนเคยตอนเด็กเคยเล่นผ่าตัดยุงปะ แบบตบตบ
ไม่เคย
ตบยุงมาตอนตอนนั้นเรียนประถมตบยุงมาได้ตัวหนึ่งแล้วแบบมันยังไม่ตายแต่มันใกล้จะตายแล้วแบบแบบเอออย่างนี้แล้วแล้วก็เพื่อนก็เอายางลบมาเป็นเตียง
This is up life
<laughs> แล้วก็เอาเอายุงไปวางบนนั้นแล้วก็ผ่าตัด
life
ช่วยชีวิตยุงนะแต่ว่าเพื่อนยังฝีมือเก่งไม่พอยุงก็เลยตาย
หลุด <laughs> เมื่อกี้หลุดอะไร
เคยปั๊มหัวใจให้ยุงติดนิ้วขึ้นมาเลยปั๊มแรงไปไงคุณพี่
อืม
ยุงไปเลยเด็ก แล้วแบบขาสั้นที่แบบ
อย่าลืมไปทำยุง
เป็นขาสั้น
เอ้ยทำยุง
สั้นแบบ
ทำบุญให้ยุง
แบบใส่สบายดีอะ
เคยจับยุงได้แล้วก็เด็ดปีกมันทิ้งปล่อยให้มันเดินเล่นจนตายโอ้โห
เฮ้ยจริงเหรอ
คุณพี่ใจโหดเหี้ยมอำมหิตมากนรกชั้นไหนดี
อืม
ทุกคนเคย เคยยุงบินเข้าหู
โอ้ my god
แบบอ๋อ
เคยแต่เข้าจมูกอ่ะ
อุ๊ยอุ๊ยเหมือนกัน
เข้าจมูกอะ
มันแบบฟึดอะ
โอ๊ย ทุกคนที่เราตกใจเมื่อกี้คือที่หอเรามีเครื่องช็อตแมลง
ใช่ มัน
ตกใจทุกอย่างเลย
อยู่ใต้ทีวี
ใช่คือมันจะช็อตในจังหวะที่แบบ
ที่เรากำลังแบบกำลังลุ้นหรือกำลังอะไรสักอย่างกับ
เอ อ
อย่าเปิดดูตอนหนังดูหนังผีนะ
ทีวีอะไรอย่าง ใช่
คือมาถูกจังหวะตลอดแบบเวลา
ตายเลยนะ
ตอนนั้นอะ
ที่ลุ้นเนี่ย
กำลังย่องอะ
ตับ กระเจิงกระเจิงไปหมด
ตัวละครกำลังย่องก็คือ
ใช่
โบบะโบบะ
เปช่วยตั้งชื่อเป็นแคระหน่อยครับ
แม่งใหญ่ อย่าไปอย่าไปอะไรนะมันดูถูกเราว่าเม่นแคะเราอย่าไปเสียศักดิ์ศรีให้กับชื่อเราต้องชื่อเม่นใหญ่ <laughs> เฮ้ยใครเอาวงเรามาเต้นแล้ว
ชื่อ
เฮ้ยวงเราเหรอนี่วงเรา
วงเราใครเอาวงเรามาเต้นแล้ว
ชื่อบิ๊กโป้ค่ะ
เธอเป็นใครเธอเป็นใคร
ฉันเหรอฉันเป็น
ว่าใหญ่แข็งแรง
ฉันเป็นสนะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ดิเธอเป็นอะไรนะ
ฉันเป็นมีลินนะ
ดาดังดัน
ดาหานี่
ดาอ๋อเหรอ
ดาใช่ดาฮาฉันเป็นดาฮา
เตฮยอน
เธอแบบอ๋อ
ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้นะคะก็เดี๋ยวขอตัวกลับกลับบ้านก่อนนะคะขอบขอบคุณ โต๊ะโน้นที่เออส่งเสียงบุกมาให้ขอบคุณ
ขอบคุณ ขอบคุณแขกเหลือผู้มีเกียรติทุกท่านนะ
ขอบคุณแขกทุกคนนะคะขอบคุณ ทุกคนที่ขอเพลงมาด้วยนะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่
ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะร้านเปิด
วันนี้
เลิกงามยามดี
ใช่ ร้านเปิดวันไหนก็เจอกันวันนั้นขอบคุณนะคะ
เพราะว่าถ้าเราไม่รีบไปตำรวจจะลงแล้ว <laughs> ตำรวจจะลงเราแล้วนะคะทุกคนบายบาย
โอ้ย
พรุ่งนี้เจอกัน
อันนั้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 นทำติวเซอร์ ทำไปทำมาเดี๋ยวก็อ่ำเฉลย
บ๊ายบายสวัสดีครับ
ถ้าหมดรักก็จากไปปล่อยไว้ ยิ่งปวดใจถ้าทั้งใจ มีเขาอยู่ ไม่ต้องหาคำ